นี่เป็นการโค้งโมเมนต์ปสอง โมเมนต์ปสองครับ
ฮะ
โมเมนต์ปสอง
ผมไม่ปลาสอง
โมเมนต์ปสองปลาสาก
ลื่นลื่น
ปลาสากปลาสากจับหางเลย เร็วเร็ว สวัสดีครับ ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ สายน้ำที่พี่โจสำรวจในครั้งนี้เป็นสายน้ำที่ไหลเชื่อมกันกับประเทศเวียดนามนะครับ และเป็นสายน้ำที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่อย่างมากเลย ดังนั้น คณะของพี่โจที่เดินทางไปในครั้งนี้ จึงมีภาคส่วนของกระทรวงป้องกันประเทศไปด้วย เราไปติดตามชมกันต่อเลยนะครับ มื้อที่ 4 ของการเดินทาง ระยะทางเขาก็ ไปเป็นตาม step ที่เขาวางไว้เนาะ และความคาดหวังของพวกเขา ก็ยังมีความคาดหวังอยู่ ถึงแม้ว่าเขาสิได้ไปแล้วเนาะในมื้อที่ 3 เมื่อวานนี้ แต่ว่าความคาดหวังของเขานี่ก็คืออยู่ต้นน้ำ เขาน่าสิได้โตไส้แบบบิ๊กๆให้พวกเขาได้เห็นกัน ปัญหาอุปสรรคต่างๆเนาะที่เดินทางมาเมื่อวานนี้ก็ ถือว่าหลากหลาย แล้วก็ มีสิ่งที่บ่คาดหวังเกิดขึ้น เป้าหมายของเรามื้อนี้นั่นก็คือการเดินทางไปยังต้นน้ำน้ำตกตาด แล้วก็สิมีวังใหญ่ๆจากจุดนี้เนาะตามที่ นายบ้านเนาะนายบ้านเล็กดำแล้วก็แพ้วเพิ่นบอกว่า4 ลักจากนี้ไป แต่ว่าทั้งเบิดหัน เฮาก็บ่สามารถที่จะ ฟันธง 100%เลยว่า4 ลักแน่นอน เพราะว่าระยะทางที่เฮาไปนี่เนาะเกินกว่าที่ชาวบ้านบอกไว้เสมอชาวบ้านบอกว่า3ลักต้องมี5ลักกันว่า4ลักเขาบอกไว้เลยว่าต้องมี6ถึง7ลัก ก็ต้องติดตามชมและให้กำลังใจในการเดินทางของเราในมื้อที่ ใหญ่เลย นี่เป็นการโอนโมเมนต์ปสอง โมเมนต์ปสองครับ
ฮะ
โมเมนต์ปสอง
ผมไม่ปลาสอง
โมเมนต์ปสองปลาสาก
โอ้ยลื่นลื่นลื่น
ปลาสากปลาสากจับหางเลย เร็วเร็ว
โอ้ยเอาตัวมาได้
เร็ว อุ้ย โอ้ มา มา โอ้เอา ขึ้นปะเอาเข้าบังเกอร์เข้าบังเกอร์ ลงมา
เว้ย
โอ้
เข้าตื้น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 
ขึ้นก่อน โอ้
โอ้โห
โอ้ ปากกา
มาครับ ปลาช่อนป่ะ
เอาพี่
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
ปากกา
ปลากัง ปลากังปลากังโอ้ย
โอ้โห
ได้ถึกเบ็ดได้
ระวังเบ็ดระวังเบ็ดระวังเบ็ดจับหางไว้
คอยจับได้ เพราะว่าบ่มีปลากังอยู่นี่อยู่ตัดบ้านต้นในแห่งนี้ นี่ก็ว่าบ่มี
มานี่พี่มานี่พี่
โอ้สุดยอดเลยพี่
ลายพี่ลายพี่ลายพี่
นู่นคน
มาพี่
ว่าบ่มีบ่มีไปทางเงินนี่แห่งนี้
นี้ ใช่ป่ะผมมี
ได้บ่มีนะเฮาเคยเห็น
เห็นแล้วบ่ นี่บ่ใช่
ยอดเลย
โอ้
ไอ้กับเที่ยงว่าบ่มีบ่มีบ้าง
ได้เลย
ไปหา
เดี๋ยวดาวบางบ่เห็นเลย
90 เซน
จังไดวะ
ยับ อ่ะ
เอาไปเลย
90 เซนมันน่าเกลียด โอเค ความยาว90 เซนเนาะโอ้ยหลุดแมตรหนึ่ง10 เซนก็ถือว่าเป็นป่าที่มีความสวยงามหลายแล้วก็ข้าพเจ้าก็บ่คาดคิดว่าอยู่เทิงๆแนวนี้น้ำน้อยๆเนาะเพิ่นสิอยู่ได้ สุดยอดเลย พี่จะบอกเป็นซิงเกิล เบ็ดที่เราตึกเป็น single hook เนาะเป็นเบ็ดตัวเดียว สำหรับเหยื่อก็เป็น Dynamic Spoon ของสยามสปูน เบ็ดมัสตาร์ดเนาะคมแข็งแฮง แล้วก็ใส่เบ็ดตัวเดียวอีกเจ้า ประมาณนี้ เอาได้ป่าอยู่ที่แอ่งน้อยๆอยู่ต้นน้ำเป็นโตเต็มอิดเลยซึ่งข้าพเจ้าก็บ่คาดคิดมาก่อนว่ามันจะ <laughs> สามารถที่จะอยู่ได้เนาะเจ้า ตามที่ท่านทัพเพิ่นบอกว่าเป็นป่าที่มีความแข็งแรงเนาะค่อนข้างจะหลายแล้วก็ขนาดโตก็เอิ้นว่าเป็นป่าที่มีความสมบูรณ์หลายที่สุดในบรรดาที่เราได้มา ขอจูบก่อน ไปกลับคืนสู่ธรรมชาติ สำหรับมื้อนี้ต้องขอขอบใจ VVP 4x4 Accessory Center Everest Thailand Equinox โครงการพัฒนาโครงล่างพื้นฐานเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว กรมพัฒนาการท่องเที่ยว กระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว สบายดี